เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป
ขันธ์ที่ 4 สมถขันธกะ หมวดว่าด้วยวิธีระงับอธิกรณ์ ทรงห้ามทำกรรมลับหลัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกระทำของโมฆะบุรุษเหล่านั้นไม่เหมาะไม่สม ไม่ควรมิใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำไฉนโมฆะบุรุษเหล่านั้นจึงได้กระทำกรรมคือตัชนียกรรมบ้าง นิยสกรรมบ้างปภาชนียกรรมบ้าง ปฏิสารณียกรรมบ้างอุเขปนียกรรมบ้างแก่ภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ลับหลังเล่า 326 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมคือตัชนียกรรมก็ดีนิยสกรรมก็ดีปภาชนียกรรมก็ดี ปฏิสารณียกรรมก็ดีอุเขปนียกรรมก็ดีอันภิกษุไม่พึงทำแก่ภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ลับหลัง ภิกษุใดทำต้องอาบัติทุกกฎ ทรงอนุญาตภิกษุผู้แต่งตั้งเสนาสนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเช่นนั้นสงฆ์จงสมมุติพระพมัลลบุตรให้เป็นผู้แต่งตั้งเสนาสนะและแจกอาหาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลสงฆ์พึงสมมุติอย่างนี้ เบื้องต้นพึงขอให้ทัพพระรับครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมุติท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมุติท่านพระทัพพระมัลลบุตร ให้เป็นผู้แต่งตั้งเสนาสนะและแจกอาหารนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าสงฆ์สมมุติท่านพระทัพพระมัลลบุตรให้เป็นผู้แต่งตั้งเสนาสนะและแจกอาหารการสมมุติท่านพระทัพพระมัลลบุตร ให้เป็นผู้แต่งตั้งเสนาสนะและแจกอาหารชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูดท่านพระทัพพระมัลลบุตรอันสมมติให้เป็นผู้แต่งตั้งเสนาสนะและแจกอาหารแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ การให้สติวินัย นางรับคำของภิกษุทั้งสองแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้ากรรมนี้ไม่แนบเนียนไม่สมควรทิศที่ไม่มีภัยไม่มีจันไร ไม่มีอันตรายบัดนี้กลับมามีภัยมีจันไรมีอันตรายณสถานที่ไม่มีลมบัดนี้ กลับมามีลมแรงขึ้นหม่อมฉันถูกพระคุณเจ้า ทัพพมัลลบุตรประทุษร้ายคล้ายน้ำถูกไฟเผาพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ทรงสอบถามว่า ดูก่อนทัพพะ เธอยังระลึกได้หรือว่า เป็นผู้ทำกรรมตามภิกษุณีนี้กล่าวหา พระองค์ย่อมทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า แม้ครั้งที่สองพระผู้มีพระภาคตรัสถาม แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคตรัสถามท่านพระทัพพมัลลบุตรว่า ดูก่อนทัพพะเธอยังระลึกได้หรือว่าเป็นผู้ทำกรรมตามที่ภิกษุณีนี้กล่าวหา พระองค์ย่อมทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนทัพพะ บัณฑิตย่อมไม่กล่าวแก้คำกล่าวหาเช่นนี้ถ้าเธอทำก็จงบอกว่าทำ ถ้าไม่ได้ทำ ก็จงบอกว่าไม่ได้ทำ พระพุทธเจ้าข้าตั้งแต่ข้าพระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วแม้โดยความฝันก็ยังไม่รู้จักเสพเมถุนธรรมจะกล่าวใยถึงเมื่อตื่นอยู่เล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลพวกเธอจึงให้ภิกษุณีเมติยาสึกเสียและจงสอบสวนภิกษุเหล่านี้ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายให้ภิกษุณี เมติยาสึกแล้ว จึงพระเมติยะและพระภุมมชกะได้แถลงเรื่องนี้กับภิกษุทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายขอพวกท่านอย่าให้ภิกษุณีเมติยาสึกเสียเลยนางไม่ผิดอะไร พวกผมแค้นเคืองไม่พอใจมีความประสงค์จะให้ท่านพระทัพพมัลลบุตร เคลื่อนจากพรหมจรรย์จึงได้ให้นางใส่ไคล้ ภิกษุทั้งหลายถามว่าก็พวกคุณโจทย์ท่านพระทัพพมัลลบุตรด้วยศีลวิบัติอันหามูลมิได้หรือ ภิกษุทั้งสองนั้นรับว่าอย่างนั้นขอรับ บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนทรงสอบถามทรงติเตียนรับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคราวว่าภิกษุเมติยะและภิกษุภุมมชกะโจททัพพมัลลบุตรด้วยศีลวิบัติอันไม่มีมูลจริงหรือ จริงพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลสงฆ์จึงให้สติวินัยแก่ทัพพมัลลบุตร พูดถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพึงให้อย่างนี้สงฆ์พึงให้อย่างนี้ทัพพมัลลบุตรนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าไหว้เท้าภิกษุผู้แก่กว่านั่งกระยง ประคองอัญชลีแล้วกล่าวคำขอว่าดังนี้ คำขอสติวินัย ท่านเจ้าข้าภิกษุเมธิยะและภิกษุภุมมชกะนี้โจทย์ข้าพเจ้าด้วยศีลวิบัติอันไม่มีมูลข้าพเจ้านั้นถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้ว ขอสติวินัยกับสงฆ์พึงขอแม้ครั้งที่สอง พึงขอแม้ครั้งที่สามท่านเจ้าข้าภิกษุเมธิยะและภิกษุภุมมชกะนี้โจทย์ข้าพเจ้าด้วยศีลวิบัติอันไม่มีมูล ข้าพเจ้านั้นถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วขอสติวินัยกะสงฆ์ แม้ครั้งที่สาม ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติจตุตกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาให้สติวินัย ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุเมติยะและภิกษุภุมมชกะนี้โจทท่านพระทัพพมัลลบุตร ด้วยศีลวิบัติอันไม่มีมูลท่านพระทัพพมัลลบุตรเป็นผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วขอสติวินัยกับสงฆ์ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงให้สติวินัยแก่ท่านพระทัพพมัลลบุตรผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุเมติยะและภิกษุภุมปชกะนี้ โจทท่านพระทัพพมัลลบุตรด้วยศีลวิบัติอันไม่มีมูลท่านพระทัพพมัลลบุตรเป็นผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วขอสติวินัยกะสงฆ์สงฆ์ให้สติวินัยแก่ท่านพระทัพพมัลลบุตรผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วการให้สติวินัยแก่ท่านพระทัพพมัลลบุตรผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สามท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุเมติยะและภิกษุภุมมชกะนี้โจทท่านพระทัพพมัลลบุตร ด้วยศีลวิบัติอันไม่มีมูลท่านพระทัพพมัลลบุตร เป็นผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วขอสติวินัยกับสงฆ์สงฆ์ให้สติวินัยแก่ท่านพระทัพพมัลลบุตร ผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วการให้สติวินัยแก่ท่านพระทัพพมัลลบุตรผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด สติวินัยอันสงฆ์ให้แก่ท่านพระทัพพมัลลบุตรผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ การให้สติวินัยเป็นธรรมมี5 อย่าง 327 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การให้สติวินัยที่เป็นธรรมมี5อย่างนี้คือ 1. ภิกษุเป็นผู้หมดจดไม่ต้องอาบัติ 2. ผู้อื่นโจทเธอ 3. เธอขอ 4. สงฆ์ให้สติวินัยแก่เธอ 5. สงฆ์พร้อมเพรียงกันโดยธรรมให้ การให้อมูฬหวินัย ก็โดยสมัยนั้นแล พระคัคคะวิกลจริตมีจิตแปรปรวน ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมาก ทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกาย ภิกษุทั้งหลาย โจทย์พระคัคคะด้วยอาบัติที่เธอวิกลจริต มีจิตแปรปรวน ประพฤติละเมิดต้องแล้วว่าท่านต้องอาบัติแล้ว จะระลึกอาบัติเห็นปานนี้ เธอกล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลาย ผมวิกลจริต มีจิตแปรปรวนเสียแล้ว ผมนั้นวิกลจริต มีจิตแปรปรวน ได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมาก ทั้งที่กล่าวด้วยวาจา และพยายามทำด้วยกาย ผมระลึกอาบัตินั้นไม่ได้ ผมหลง ได้ทำสิ่งนี้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย ผู้อันเธอกล่าวอยู่แม้อย่างนั้น ก็ยังโจทเธออยู่ตามเดิมว่า ท่านต้องอาบัติแล้ว จงระลึกอาบัติเห็นปานนี้ บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษติเตียน โพลธนา ทรงสอบถามทรงติเตียน รับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล สงฆ์จงให้อมูฬหวินัยแก่ภิกษุคัคคะ ผู้หายวิกลจริตแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพึงสงฆ์ให้อย่างนี้ คัคคะภิกษุนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่า ไหว้เท้าภิกษุผู้แก่กว่านั่งกระยงประคองอัญชลี แล้วกล่าวคำขอว่าดังนี้ คำขออมูฬหวินัย ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าวิกลจริต มีจิตแปรปรวนเสียแล้ว ข้าพเจ้านั้นวิกลจริต มีจิตแปรปรวน ได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมาก ทั้งที่กล่าวด้วยวาจา และพยายามทำด้วยกาย ภิกษุทั้งหลายโจทย์ข้าพเจ้า ด้วยอาบัติที่ข้าพเจ้าวิกลจริต มีจิตแปรปรวน ประพฤติละเมิดต้องแล้วว่า ท่านต้องอาบัติแล้ว จงระลึกอาบัติเห็นปานนี้ ข้าพเจ้ากล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่าอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลาย ผมวิกลจริต มีจิตแปรปรวนเสียแล้ว ผมนั้นวิกลจริต มีจิตแปรปรวน ได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมาก ทั้งที่กล่าวด้วยวาจา และพยายามทำด้วยกาย ผมระลึกอาบัตินั้นไม่ได้ ผมหลง ได้ทำสิ่งนี้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย ผู้อันข้าพเจ้ากล่าวอยู่แม้อย่างนั้นก็ยังโจทย์ข้าพเจ้าอยู่ตามเดิมว่า ท่านต้องอาบัติแล้ว จงระลึกอาบัติเห็นปานนี้ ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้านั้นหายวิกลจริตแล้ว ขออมูฬหวินัยกะสงฆ์ พึงขอแม้ครั้งที่สอง พึงขอแม้ครั้งที่สาม ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าวิกลจริตมีจิตแปรปรวนเสียแล้วข้าพเจ้านั้นวิกลจริตมีจิตแปรปรวนได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมากทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกาย ภิกษุทั้งหลายโจทข้าพเจ้าด้วยอาบัติที่ข้าพเจ้าวิกลจริตมีจิตแปรปรวน ประพฤติละเมิดต้องแล้วว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้ ข้าพเจ้ากล่าวกับภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายผมวิกลจริตมีจิตแปรปรวนเสียแล้วผมนั้นวิกลจริตมีจิตแปรปรวนได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมากทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกาย ผมระลึกอาบัตินั้นไม่ได้ผมหลงได้ทำสิ่งนั้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ผู้อันข้าพเจ้ากล่าวอยู่แม้อย่างนั้นก็ยังโจทข้าพเจ้าอยู่ตามเดิมว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้ท่านเจ้าข้าข้าพเจ้านั้นหายวิกลจริตแล้วขออมูฬหวินัยกสงฆ์แม้ครั้งที่สาม ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติจตุถกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาให้อมูฬหวินัย ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า คัคคะภิกษุนี้วิกลจริตมีจิตแปรปรวนเธอวิกลจริตมีจิตแปรปรวนได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะอันเป็นมากทั้งนี้กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกายภิกษุทั้งหลายโจทคัคคะภิกษุด้วยอาบัติที่เธอวิกลจริตมีจิตแปรปรวนประพฤติละเมิดต้องแล้วว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายผมวิกลจริตมีจิตแปรปรวนเสร็จแล้วผมนั้นวิกลจริตมีจิตแปรปรวนได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมากทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกายผมระลึกอาบัตินั้นไม่ได้ผมหลงได้ทำสิ่งนี้แล้วภิกษุทั้งหลาย ผู้อันเธอกล่าวอยู่แม้อย่างนั้นก็ยังโจทเธออยู่ตามเดิมว่าท่านต้องอาบัติแล้ว จงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอหายวิกลจริตแล้วขออมูฬหวินัยกสงฆ์ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงให้อมูฬหวินัยแก่คัคคะภิกษุผู้หายวิกลจริตแล้วนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าคัคคะภิกษุนี้วิกลจริตมีจิตแปรปรวน เธอวิกลจริตมีจิตแปรปรวน ได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมากทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกายภิกษุทั้งหลายโจทย์คัคคะภิกษุด้วยอาบัติที่เธอวิกลจริตมีจิตแปรปรวนประพฤติละเมิดต้องแล้วว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอกล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลาย ผมวิกลจริตมีจิตแปรปรวนเสียแล้วผมนั้นวิกลจริตมีจิตแปรปรวน ได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมาก ทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกายผมระลึกอาบัตินั้นไม่ได้ผมหลง ได้ทำสิ่งนี้แล้วภิกษุทั้งหลาย ผู้อันเธอกล่าวอยู่แม้อย่างนั้นก็ยังโจทย์เธออยู่ตามเดิมว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอหายวิกลจริตแล้วขออมูฬหวินัยกสงฆ์ สงฆ์ให้อมูฬหวินัยแก่คัคคะภิกษุผู้หายวิกลจริตแล้วการให้อมูฬหวินัยแก่คัคคะภิกษุผู้หายวิกลจริตแล้วชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สาม อมูฬหวินัยอันสงฆ์ให้แล้วแก่คัคคะภิกษุผู้หายวิกลจริตแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ให้อมูฬหวินัยไม่เป็นธรรมสามหมวด329ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการให้อมูฬหวินัยไม่เป็นธรรมสามหมวดเป็นธรรมสามหมวดนี้ การให้อมูฬหวินัยไม่เป็นธรรมสามหมวดเป็นไฉน หมวดที่หนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ต้องอาบัติสงฆ์หรือภิกษุ2 ถึง 3 รูป หรือภิกษุรูปเดียวโจทย์เธอว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอกำลังระลึกกล่าวอย่างนี้ว่าคุณผมต้องอาบัติแล้วแต่ระลึกอาบัติเห็นปานนี้ไม่ได้สงฆ์ให้อมูฬหวินัยแก่เธอ การให้อมูฬหวินัยไม่เป็นธรรม หมวดที่สอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ต้องอาบัติสงฆ์หรือภิกษุ 2 ถึง 3 รูป หรือภิกษุรูปเดียวโจทย์เธอว่า ท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอระลึกได้จึงกล่าวอย่างนี้ว่าคุณผมระลึกได้เหมือนความฝันสงฆ์ให้อมูฬหวินัยแก่เธอการให้อมูฬหวินัยไม่เป็นธรรม หมวดที่สามดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในธรรมวินัยต้องอาบัติ สงฆ์หรือภิกษุ 2 ถึง 3 รูปหรือภิกษุรูปเดียวโจทย์เธอว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอหายจริตแล้วแต่ยังทำวิกลจริตว่าผมก็ทำอย่างนี้ท่านทั้งหลายก็ทำอย่างนี้สิ่งนี้ควรแก่ผมสิ่งนี้ควรแม้แก่ท่านทั้งหลาย สงฆ์ให้อมูฬหวินัยแก่เธอ การให้อมูฬหวินัยไม่เป็นธรรม การให้อมูฬหวินัยเป็นธรรม3หมวด การให้อมูฬหวินัยเป็นธรรม3หมวดเป็นไฉน หมวดที่1ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้วิกลจริตมีจิตแปรปรวนได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมากทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกายสงฆ์หรือภิกษุ2 ถึง 3รูปหรือภิกษุรูปเดียวโจทเธอว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอระลึกไม่ได้จึงกล่าวอย่างนี้ว่าคุณผมต้องอาบัติแล้วแต่ระลึกอาบัติเห็นปานนี้ไม่ได้ ทรงให้อมูฬหวินัยแก่เธอ การให้อมูฬหวินัยเป็นธรรม หมวดที่2ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้วิกลจริตมีจิตแปรปรวนได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมากทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกายสงฆ์หรือภิกษุ2 ถึง 3รูปหรือภิกษุรูปเดียวโจทเธอว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอระลึกไม่ได้จึงกล่าวอย่างนี้ว่าคุณผมระลึกได้คล้ายความฝันสงฆ์ให้อมูฬหวินัยแก่เธอ การให้อมูฬหวินัยเป็นธรรม หมวดที่3ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้วิกลจริตมีจิตแปรปรวนได้ประพฤติละเมิดกิจอันไม่ควรแก่สมณะเป็นอันมากทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกายสงฆ์หรือภิกษุ2 ถึง 3รูปหรือภิกษุรูปเดียวโจทเธอว่าท่านต้องอาบัติแล้วจงระลึกอาบัติเห็นปานนี้เธอวิกลจริตทำอาการวิกลจริตว่าผมก็ทำอย่างนี้แม้ท่านทั้งหลายก็ทำอย่างนี้สิ่งนี้ควรแม้แก่ท่านทั้งหลาย ทรงให้อมูฬหวินัยแก่เธอ การให้อมูฬหวินัยเป็นธรรม ทำกรรมไม่ตามปฏิญาณ สมัยนั้นแลพระฉัพพัคคีทำกรรมคือตัชนียกรรมบ้างนิยสกรรมบ้างปฏิสารณียกรรมบ้างอุเขปนิยกรรมบ้างแก่ภิกษุทั้งหลายไม่ตามปฏิญาณบรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนทรงสอบทรงติเตียนรับสั่งว่า329ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมคือตัชนียกรรมก็ดีนิยสกรรมก็ดี ปัพพาชนียกรรมก็ดีปฏิสารณียกรรมก็ดีอุเขปนิยกรรมก็ดีอันภิกษุไม่พึงทำแก่ภิกษุทั้งหลายไม่ตามปฏิญาณรูปใดทำต้องอาบัติทุกกฎ ทำตามปฏิญาณไม่เป็นธรรม330ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการทำตามปฏิญาณไม่เป็นธรรมอย่างนี้ที่เป็นธรรมอย่างนี้ การทำตามปฏิญาณไม่เป็นธรรมอย่างไร ภิกษุต้องอาบัติปาราชิก สงฆ์หรือภิกษุ 2-3 รูป หรือภิกษุรูปเดียวโจทเธอว่าท่านต้องอาบัติปาราชิก เธอกล่าวอย่างนี้ว่าคุณผมไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิก ผมต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติสังฆาทิเศษ การปรับอย่างนี้ชื่อว่าทำตามปฏิญาณไม่เป็นธรรม ภิกษุต้องอาบัติปาราชิก สงฆ์หรือภิกษุ 2-3 รูป หรือภิกษุรูปเดียวโจทเธอว่าท่านต้องอาบัติปาราชิก เธอกล่าวอย่างนี้ว่าคุณ ผมไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิก ผมต้องอาบัติถุลลัจจัย สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติถุลลัจจัย การปรับอย่างนี้ชื่อว่าทำตามปฏิญาณไม่เป็นธรรม ภิกษุต้องอาบัติปาราชิก สงฆ์หรือภิกษุ 2-3 รูป หรือภิกษุรูปเดียวโจทเธอว่า ท่านต้องอาบัติปาราชิก เธอกล่าวอย่างนี้ว่าคุณ ผมไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิก ผมต้องอาบัติปาจิตตี สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปาจิตตี การปรับอย่างนี้ชื่อว่าทำตามปฏิญาณไม่เป็นธรรม สงฆ์ต้องอาบัติปาราชิก สงฆ์หรือภิกษุ 2-3 รูป หรือภิกษุรูปเดียวโจทเธอว่าท่านต้องอาบัติปาราชิก เธอกล่าวอย่างนี้ว่าคุณ ผมไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิก ผมต้องอาบัติปฏิเทสนียะ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปาฏิเทสนียะ การปรับอย่างนี้ชื่อว่าทำตามปฏิญาณไม่เป็นธรรม ภิกษุต้องอาบัติปาราชิก สงฆ์หรือภิกษุ 2-3 รูป หรือภิกษุรูปเดียวโจทเธอว่าท่านต้องอาบัติปาราชิก เธอกล่าวอย่างนี้ว่าคุณ ผมไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิก ผมต้องอาบัติทุกกฎ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติทุกกฎ การปรับอย่างนี้ชื่อว่าทำตามปฏิญาณไม่เป็นธรรม